สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาติดตั้งระบบโซล่าเซลล์ระบบออนกริดขนาด 3.3 กิโลวัตต์กันนะครับ ขั้นตอนนี้ก็ทำการยึดขาติดกับหลังคา เพื่อที่จะใช้วางแผงโซล่าเซลล์ครับ ตอนยิงสกรูนั้นผมก็ได้ใช้ซิลิโคนกันซึมเพื่อป้องกันน้ำรั่วไหลลงไปด้านล่างครับ ขั้นตอนนี้ก็จะนำแผงโซล่าเซลล์จากด้านล่างขึ้นมาบนหลังคา เพื่อมายึดติดกับขาที่เราได้ยึดติดกับหลังคาไว้นั้น เมื่อวางแผงเสร็จแล้วก็ทำการต่อสายและยึดแผ่นด้วย mid clamp และ end clamp ตอนนี้ก็ได้ทำการวางแผงโซล่าเซลล์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ด้านบนนี้จะใช้เป็นแผงโซล่าเซลล์ขนาด 585 วัตต์จำนวน 5 แผงครับ ต่ออนุกรมกันหมดเลยครับ และได้ทำการต่อสายกราวด์ของแผงทุกแผ่นถึงกันและต่อลงไปด้านล่าง ท่อตรงนี้จะเดินร้อยสายลงมาจากด้านบนและเข้าไปในบ้าน และอีกส่วนหนึ่งจะแยกลงมาเป็นกราวด์ดินครับ สายไฟที่ต่อลงมาจากด้านบน ผมได้ต่อมาเข้าที่ชุดเบรกเกอร์และมาเข้าที่ตัวอินเวอร์เตอร์อีกทีหนึ่งครับ ในส่วนของชุดเบรกเกอร์ก็จะมีกันฟ้าทั้ง DC และ AC นะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นการติดตั้งระบบโซล่าเซลล์ครับผม วันนี้ก็มาติดตามผลนะครับ ตอนนี้ใช้อยู่ปกตินะครับ แต่ตอนนี้แดดไม่มี ผลิตมาได้แค่นี้ครับตอนนี้ ตอนนี้แดดไม่มีได้มาเกือบๆ 500 วัตต์นะครับ 480 ไม่ย้อนครับ ใส่กันย้อนเรียบร้อยครับ